สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันนะคะเอ่อเราจะมาสอนการสร้างวิดีโอด้วย โดยเอ่อสองหลักๆใน Google นะคะ วันนี้เราจะมาสอนการสร้างวิดีโอด้วย Gemini นะคะเอ่อคนคนที่คนที่ทำได้จะต้องเป็นคนที่ใช้โปรนะนะครับคนที่คนที่สมัครใช้โปรเท่านั้นถึงจะทำได้ แต่บังเอิญว่าตั๊กไปใช้โปรร่วมกับคนอื่นนะคะ ขออนุญาตให้เครดิต เอ้ยขอขออนุญาตให้เอ่อขอบคุณนะคะ ขออนุญาตขอบคุณแต่ก่อนอื่นน่ะ ต้องขออนุญาตขอบคุณก่อนเลย ขอบคุณน้องเอ่อน้อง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 ไอซ์ธรรมวัฒน์นะคะที่ที่ให้ใช้โปรร่วมด้วยนะคะ และแล้วก็เป็นโอกาสอันดีที่แบบจริงๆอ่ะจะทำจะทำมาหลายวันละ จริงๆจะทำมาหลายวันแล้ว แต่คือแต่แรกอะมามาเรียนรู้ด้วยตัวเองก่อนในการทำในการให้ให้ เอ ไอ สร้างวิดีโอคลิป แต่ความยาวประมาณแปดวินาทีนะคะ ทุกคน ความยาวแปดวินาที แต่มันมันสั้นติ๊ดติ๋วเลยนะ เออ นะคะ เออต่อต่อต่อทีนี้ ก็เอ่อการสร้างคือการสร้างวิดีโอสั้นๆเหมือนหนังอะหนังเรื่องนึงอะนะคะ การเขียนการเขียนพรอมต์นะคะ จริงๆจะเขียนเป็นภาษาไทยก็ได้ แต่เวลามันพูดอะไรอะมันจะพูดเป็นภาษาอังกฤษ เวลาทำคลิปอะไรแล้วนะ บางทีคลิป บางทีคลิปอะมันก็ มันก็เป็นคลิป สมมุติว่าเป็นคลิป อ่า สมมุตินามตามท้องเรื่องนะคะ สมมุติว่าเป็นคลิปทำส้มตำส้มตำในขวดแก้วอะไรอย่างเงี้ยขอโทษนะคะอันนี้ อันนี้คือการสมมุติเฉยๆ จริงๆแล้วเอามาทำมาแล้วล่ะ แต่ว่าเราไม่ได้เอาเอาสื่อเผยแพร่ออกออกสื่อนะนะคะ ก็พอดีใช้โปรร่วมกับเพื่อนถึงได้ทำสื่อการเรียนการสอนได้ สื่อนี้ทำเพื่อผู้พิการทางสายตานะคะ วิธีการที่จะให้ Gemini สร้างวิดีโอนะคะ ให้มีตัวละครพูดหลายๆตัวนะคะ หรือจะเป็นอ่า หรือจะเป็น เอ เอส อาร์ เอ เอส เอ็ม อาร์ ก็ได้นะคะ แล้วแต่เรานะคะ อ่า จะพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้ ภาษาอังกฤษก็ได้ แต่ถ้าอยากให้มีเสียงพูดด้วย เอ่อ แนะนำให้พิมพ์เป็น ถ้าอยากให้มีเสียงพูดเป็นภาษาไทยนะคะ แนะนำให้พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ หรือถ้านึกพร้อมภาษาอังกฤษไม่ออกจริงๆนะคะ ให้เรา อ่า ให้ให้พี่ ChatGPT น่ะ เขาช่วยก็ได้นะคะ โดยการบอกเขาว่าช่วยเขียน อ่า ช่วยเขียนพร้อมภาษาอังกฤษ อ่า ประมาณว่าช่วยเขียนพร้อมภาษาอังกฤษที่ใช้ เอ ไอ สร้างวิดีโอหรือ เอ ไอ Gemini สร้างวิดีโอนะคะ ดังนี้ อันนี้ อันนี้คือยกตัวอย่างก่อนนะคะ ในฉากจะมีผู้หญิงแต่งชุดพื้นเมืองสีชมพูนะ อันนี้ อันนี้คือสมมุตินะคะ สมมุตินามตามทั้งเรื่อง ในฉากจะมีผู้หญิง จะ จะมีผู้หญิงคนเดียวหรือสองคนก็ได้หรือสามคนก็ได้ หรือมากกว่าสาม กว่าสามคนขึ้นไปก็ได้นะคะ ในฉากจะมีผู้หญิงใส่ชุดสีชมพู อ่า นึ่ง อ่า เขาเรียกอะไร นึ่ง นึ่ง นึ่งผ้า นึ่งผ้า ผ้าม่านสีชมพู อ่า เอาเป็น เอาเป็นชุดสีชมพูดีกว่านะคะ กำลังนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ ข้างหน้าของกล้องจะเป็น อ่า ทำไมเขาเรียกว่า ข้างหน้าฉากจะเป็นคอมพิวเตอร์นะคะ พร้อมกับ อ่า คือกำลัง กำลังบ่นอะไร กำลัง กำลังพูดอะไรอะไรในแบบ แต่การ แต่ถ้าเป็นไปได้ ขอคำพูดภาษาไทยด้วยก็ได้ค่ะ นะ ขอคำพูดภาษาไทยด้วยก็ได้นะคะ หรือเรานึกออกแล้วก็ใช้เปลือกตัวแปลภาษาน่ะ เขียนพร้อมภาษาไทยให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ หลังจากนี้นะ ถ้าพี่ ChatGPT ชัดสมมติว่าใครที่ใช้พี่ ChatGPT ช่วย ช่วยเขียนพร้อมสร้างวิดีโอนะคะ ก็จะประมาณว่า เอ่อ พี่ พี่ ChatGPT ก็จะ ก็จะ เอ่อ เอา เอาพร้อมที่เราอธิบาย อธิบายเป็นฉากๆมาน่ะนะคะ เขียนให้เป็นภาษาอังกฤษ แต่มันจะมี แต่มันจะมีปนภาษาไทยด้วย เพราะฉะนั้น เอ่อ มันไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องเอ่อเอาพร้อมภาษาอังกฤษไปวางเดี๋ยวถ้าหากเราอยากให้มีฉากบทพูดอย่างเงี้ยนะคะ อย่างน้อยนะนะคะ ประมาณนี้สมมติที่เรายกตัวอย่างนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเราวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตหยุดพัก หยุดพักสักแป๊บนะคะ เพื่อที่จะไปเขียนพร้อมนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่นะ
ยกเลิกปุ่ม
ไปนะคะทุกคนเดี๋ยวมาค่ะ
หยุดชั่วคราวปุ่ม
อ่า มาแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็ได้ได้พร้อมมาแล้วหนึ่งอันนะคะ เพราะว่าเขียน เขียนเป็นเขียนเป็นอ่าภาษาอังกฤษ โดยใช้ Google แปลภาษานะคะ เพื่อเขียนพร้อมภาษาไทยให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าเราแต่แรกตอนที่ตอนที่สร้างตอนที่ใช้ตอนที่ตอนที่แบบว่าใช้งานใหม่ๆนะคะ ก็ใช้ ChatGPT ช่วยนะ แต่พอจะไปมาแต่ไปมาๆก็เริ่มรู้ เริ่มรู้ละ เออ แต่นั้นมันยังไม่ มันยังไม่ได้อะไรเท่าที่ควรนะคะแต่สร้างไว้เล่นๆเฉยๆนะ แต่วันนี้นะ ก็เลยคิดว่า อ่า เชื่อว่าไม่ยังไม่มีใครสอนทำคลิปนี้นะคะ ถ้าใครที่สอนทำคลิปนี้อยู่แล้ว ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ ส่วนใครที่เขียนถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้ทำคลิปนี้สอนก็แล้วไปนะคะเอาละค่ะและในเมื่อเราได้ได้พร้อมมาแล้วนะคะ เราไปเราไปเข้า Gemini ดีกว่านะคะทุกคนแป๊บนึงนะคะ
ย้อนกลับปุ่ม หน้าแรกปุ่ม ตัวเรียกใช้ระบบ ตัวบันทึกเสียงแบบง่ายระดับโปร
มาไปที่
หน้า หน้าหน้าวัน หน้าหกสิบสาม F
ไปที่ Gemini ค่ะทุกคนนะ Gemini
Apple Gemini
เข้ามาเลยโอเค
ไอคอน Gemini
คือ
คำ Gemini Text Box
ก่อนอื่นต้องพูดกันนะว่า จริงๆอ่ะอ่าการการสร้างอ่ะ มันสร้างได้แค่แปดวินะ มันสร้างได้แค่แปดวินะคะ ก็เอ่อถ้าสมมุติว่าเราสร้างและเก็บไว้เยอะๆสามารถสมมุติว่าจะทำเป็นหนังเรื่องหนึ่งอ่ะ มันใช้สามารถ Google Poster เอาไปรวมรวมคล้ายๆรวมวิดีโอได้ด้วยนะ ตอนที่ใช้อ่า iPhone ก็เคยรวมเหมือนกันนะคะ เคยรวมเหมือนกัน เอาละค่ะ ไม่ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เมื่อเข้ามาที่ Gemini แล้วนะคะ ให้เราไปหาคำว่าวิดีโอ
วิดีโอปุ่ม
เจอวิดีโอแล้วแตะเข้าไปเลย ติ๊ด
วี อาร์ สาม Fast Preview colon สร้างสรรค์ไอเดียให้เป็นจริงในวิดีโอพร้อมเสียงยาวแปด
ๆอ่าทีนี้ ให้ปัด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 
วินาทีอธิบายฉากและเพิ่มรายละเอียด
ขวาค่ะ
Assistant Robin Chart อธิบายวิดีโอ Playback Editing
อ่าอธิบายวิดีโอ อ่ะแตะเข้าไปก่อน สมมุติเราได้ prompt มาแล้วนะคะ เป็น prompt ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็กดใครที่ใช้ จี ซี โอ ก็ทำตาม จี ซี โอ ใครที่ใช้ Talkback ก็ทำตาม Talkback นะคะ เวลาวาง prompt ข้อมูลให้พี่ Gemini นะคะ อ่ะเดี๋ยวลองลองลองวางดูนะแป๊บนะคะ
ฟังก์ชัน คาพิเพนเพส
อ่ะติดติด
อธิบายวิดีโอ In the scene there is a beautiful young woman wearing a thin skirt sitting at her work desk.
อ่ะโอ เค
On the desk is a computer with her type floating around selling to work a U N D cell เยืน
เรา วางเสร็จแล้วนะคะ วาง prompt ภาษาอังกฤษเสร็จ แล้วให้เราไปหาคำว่าส่งเลย
ขยับเพิ่มวิดีโอ Research Canvas ส่งปุ่ม
อ่ะกดส่งเลยติ๊ดติ๊ดทีนี้รอค่ะทุกคน
กลับปุ่ม
เดี๋ยวนะ
รอสักครู่ กลับปุ่ม
รอค่ะทุกคนรอรอนะ เราปรากฏส่งกดกดเอากดส่งเสร็จแล้วรอรอนะคะ รอ รอสักครู่นะคะ
กรณีขหิตสระอาลังสร้างวิดีโอ กลับปุ่ม
อ่า รอสักครู่นะคะ รอสักครู่ อืม นะคะ รอสักครู่นะ ตอนนี้รอสักครู่ ตอนนี้เขากำลังสร้างให้นะคะ ความยาวไม่ถึงไม่ถึง อ่า คือ คือถ้าจะให้ทำต่อเนื่องก็ต้องทำ อ่า Gemini อ่า บอกนิดนึงนะคะว่า Gemini อ่ะ มันสามารถสร้างได้ สาม คลิปต่อวันนะคะ หลังจากที่ อ่า จบ Gemini แล้วเนี่ย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะ ก็จะพา พาวิธีพาไปสร้าง พาไปสร้างวิดีโอใน Google เอ ไอ Flow นะคะ Google เอ ไอ Flow นะ อ่า นะคะ แต่การเขียน prompt ก็แบบเดียวกันกับที่เขียนใน อ่า Gemini อะค่ะ การเขียน prompt จะใช้ prompt เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าจะใช้คำพูดภาษาไทยอ่ะ ให้เขียนเป็นมิตรฉากเป็นฉากๆเป็นภาษาอังกฤษนะคะเดี๋ยวเราดูซิมาแล้วยัง
ตัวแชร์ปุ่ม
อ่ะ
คอนิคหิตปิดเสียงปุ่ม
มาแล้วนะคะทุกคน อ่ะ ลองฟังเสียงดูนะ
เปิดเสียง
เออ อันนี้คือ อันนี้คือวิดีโอที่เราสร้างนะคะ แต่มันคือคือคือการพิมพ์กำลังทำงานอยู่อะค่ะ กำลังทำงานอยู่นะ คือ อ่า กำลังทำงานอยู่ทีนี้เดี๋ยว เดี๋ยวขอหยุดกันนะ
ปิดเสียง
ทีนี้นะคะ ถ้าเราจะใช้ฉากที่มันที่ใช้คำพูดภาษาไทยนะคะ เดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยว คือตอนนี้เอาจริงๆนะมันเหมือนเหมือนบรรยากาศในการอยู่ อ่า เชฟแบบแบบที่ทำงานเลยนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรา เอ่อ ขออนุญาตหยุดสักชั่วคราวก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปเขียนพร้อมใหม่ แล้วก็เป็นฉากใหม่ที่ใช้คำพูดภาษาไทยนะคะ ทุกคน อ่ะ
คอนิคหิตสระอาตอบปิดเสียงปุ่ม
ขออนุญาต ขออนุญาต
ย้อนภาพรวมตัวเลือกเพิ่มเติม
เอ่อไปหยุดกันนะคะทุกคน
ย้อนกลับปุ่มภาพรวม ย้อนกลับ หน้าแรกปุ่ม
เดี๋ยวกลับมานะคะทุกคน อ่ะ เอ่อ เป็นไงนะ อ่ะ
เปิดข้อตัวบันทึกเสียงแบบง่ายระดับ
โอเค เดี๋ยวกลับมานะคะทุกคน
หยุดชั่วคราวปุ่ม
ขออนุญาต ขออนุญาตใช้เวลาสักครู่ค่ะ เอาละค่ะทุกคน เราได้พร้อมมาเลยนะคะ หนึ่งตัวนะคะ เอ่อ บอก บอกก่อนนิดนึงนะว่า ถ้าคลิปไหนที่ เอ่อ สร้างแล้วไม่ ไม่ ไม่เป็นที่พอใจนะคะ ก็ไม่ต้องดาวน์โหลดก็ได้นะคะ เอ่อ วันนี้เราจะมาทำคลิปที่สองกันนะคะ ของ เอ่อ Gemini นะคะ เป็น เอ่อ พร้อมที่เราได้มานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าตาการใช้งานมันจะเป็นอย่างไรเวลาสมมติว่าเสียงการคุยการพูดคุยมันจะเป็นอย่างไรในในขณะที่ เอ่อ ในขณะที่เป็นเป็นคือ คือการใช้งานอะการสร้างอะมันเหมือนจริงนะ การสร้างเหมือนจริงนะคะ วิธีหลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้วนั้นนะคะ ก็อ่าถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดเขาสร้างให้เสร็จแล้วนะมันเราสามารถไปไปเล่นไอตัวตรงมันจะมีให้ให้เราเปิดเสียงนะคะ ให้เราไปหาคำว่าเปิดเสียงแล้วกดเล่นนะคะอ่ะมามาดูคลิปที่สองกันนะคะเลยเดี๋ยวจะเอาพร้อมไปวางไว้ใน Gemini กันนะคะทุกคน
ย้อนกลับปุ่ม การช่วยเหลือ หน้าแรก
อ่ะไปไปจะเข้า Gemini เลย
ตัวเรียกใช้ระบบ หน้าวันหน้าสี่หน้า หน้า หน้าหกสิบสามแอปเปิล Audio Lab Gemini
อ่ะแล้วเข้า Gemini ดีกว่านะคะทุกคน
Gemini ไอคอนแอปพลิเคชันคำ Gemini Text Box
มา
เพิ่มวิดีโอปุ่ม
เข้าแล้วก็ให้ให้ปัดไปหาคำว่าวิดีโอค่ะ แตะเลย
วี อาร์ สาม Fast Preview colon สร้างสรรค์ไอเดียให้เป็นจริงในวิดีโอพร้อมเสียงยาวแปด
อ่ะโอเค ทีนี้เอ่อ
วินาที อธิบายฉากและเพิ่มรายละเอียดอย่างเช่นสไตล์ภาพและเสียงดนตรีประกอบได้เลย
อ่า ถ้าเราวาง prompt ลงไปนะคะทุกคน
Assistant Rabin Chart in อธิบายวิดีโอ Text Box Editing
อ่ะ ลองวาง prompt ลงไปนะ
ฟังก์ชันเมนู
ใครใช้ จี ซี โอ วางตามเหมือนเหมือนวางนั้นข้อความใน จี ซี โอ ได้เลยนะคะ ใครใช้ TalkBack ก็สามารถอ่าวางได้เช่นกัน ส่วนใครที่ใช้คอมคอมพิวเตอร์นะคะ ก็เอ่อถ้าใครถ้าใครถ้าใครจะจะรีวิวของคอมพิวเตอร์ด้วยก็ได้นะ ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ เรามาวาง prompt ที่เราเตรียมมากันดีกว่านะฮะทุกคน
คาพี่เพนเพส
อ่าแตะเข้าไป ติด
อธิบาย In the scene there are two couple sitting one selling thing in the market talking to each other in Thai
โอเคได้แล้วค่ะทุกคน หลังจากนี้ให้เรากดส่งเลย
Canvas ส่งปุ่ม
ติดติดอ่ะ รอสักครู่ค่ะทุกคน รอสักครู่ รอสักครู่นะคะรอสักครู่นะทุกคน
กรณีขหิตสระอาลังสร้างวิดีโอ
อ่ากำลังสร้างวิดีโออันนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ
กลับปุ่ม
คือเขาให้สร้างสามคลิปต่อวัน แต่ถ้าใครมีสองบัญชีอ่ะ ถ้าใครสมัครโปรสองสองบัญชีสามารถสลับกันกันใช้ก็ได้นะนะคะสามใช้สามคลิปต่อวันนะคะทุกคนสามคลิปต่อวันนะคะ เชื่อว่าอัน Google Google เอ ไอ Flow ก็ใช้แบบเดียวกันก็คือสามคลิปต่อวันเหมือนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวลองดูกันนะคะว่ามายัง
กรณีขหิตสระอาลังสร้างวิดีโอกลับปุ่ม
อ่ายังไม่มา รอรอเดี๋ยวก่อน คือแต่แรกเราพยายามลองผิดลองถูกนะ โอ้ลองลองจนได้วิดีโอมาประมาณประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็ตอนนั้นยังเขียนพร้อมภาษาอังกฤษไม่เป็นนะ แล้วก็ได้ฟังรีวิวจากพี่ตาดีคนหนึ่ง ซึ่งซึ่งเป็นเอ่อเพื่อนที่เป็นคนที่มองเห็นที่ทำคลิปในเอ่อช่อง YouTube อะค่ะ พอดีตั้งตั้งตั้งบอกก่อนนะว่าเอ่อคลิปนี้ <laughs> จะบอกว่า ที่คือที่เราได้อ่า prompt โดยละเอียดและเขียน prompt เต็มนี่ เราขออนุญาตให้เครดิตช่องนิดนึงนะ เครดิตช่องนะคะมาจากเอ่อถ้าจำไม่ผิดนะจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นของอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เออเพราะว่ามาดูหลายช่องแล้วเกินนะฮะไม่ว่าจะเป็นของคุณลุงอ่ะไม่ใช่ค่ะขอโทษทีไม่ว่าจะเป็นของพี่คุณพี่เสกสรรก็ก็ก็ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปของใครก็ดีนะคะเขาก็จะสอนวิธีการเขียน prompt เวลา ไม่ว่าจะเป็นครั้งช่างของอ่า Prompt Master ก็ดีนะคะเขาก็จะสอนวิธีการเขียน prompt โดยใช้ ChatGPT ช่วยนะคะ แต่ในแต่ในระดับเราพวกเราเรานะคะ แล้วแต่พวกเราจะใช้ค่ะนะ แล้วแต่พวกเราจะใช้ว่าจะใช้อะไรเขียนเอ่อจะใช้อะไรอะไรช่วยเขียน prompt เป็นภาษาอังกฤษ ถ้า ChatGPT นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะนะแล้วแต่แล้วแต่ว่าใครจะเขียนอะไรยังไงนะอ่ะเรามาดูกันนะคะว่าน่า
ตัวเลือกเพิ่มเติมแชร์
มาแล้ว
คอนิคหิตสระปิดเสียงปุ่ม
เนี่ยคลิปสร้างเสร็จแล้วให้เราไปหาคำว่าปิดเสียงนะคะ มันจะพุ่นว่าปิดเสียงนะคะ ให้เรากดเปิดอ่ะเปิด
เปิด
ติ๊บ
ดีค่ะ
เสียง
ขายดีไหมคะวันนี้
ก็พอได้ค่ะ แล้วทางคุณล่ะคะ เรื่อยๆค่ะ
แต่คนเยอะดีนะคะ
ใช่ค่ะ อากาศก็ดีด้วย สวัสดีค่ะ
ขายดีไหมคะวันนี้
ก็พอได้ค่ะ แล้วทางคุณล่ะคะเรื่อยๆค่ะ
อ่าอันนี้ อันนี้คือ
แต่คนเยอะดีนะคะ
ใช่ค่ะอากาศก็ดีด้วย
อันนี้คืออันนี้คือคลิป
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือคลิปที่เราทำนะคะทุกคน
ขายดีไหมคะวันนี้
ก็พอได้ค่ะแล้วทางคุณล่ะคะ
นี่
เรื่อยๆค่ะ
แต่คนเยอะดีนะคะ
ใช่ค่ะ อากาศก็ดีด้วย สวัสดีค่ะ
ขายดีไหมคะวันนี้
ก็พอได้ค่ะ แล้วทางคุณล่ะคะ เรื่อยๆค่ะ
แต่คนเยอะดีนะคะ
สุดยอดเลยค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ อากาศก็ดีด้วย
เหมือนจริงมากๆเลยขอโทษนะ
ปิดเสียง
เหมือนจริงมากๆเลยเวลาใช้เวลาใช้นะคะทุกคน อ่ะ ถ้าอยากจะดาวน์โหลดนะคะ ถ้าถ้าคุณพอใจเสียงเสียงนี้นะคะ เอ่อ ให้เราไปหาตัวคำว่าเดี๋ยวนะสักครู่นะคะทุกคน
โปรแกรมเปิดวิดีโอ
โปรแกรมเปิดวิดีโอนะคะอ่ะลองลองตักเข้าไปซิจะได้ไหมเอ่ยนะลองตีลองดูติดติดอ่ะ แล้วทีนี้ก็ปัดขวามา
ปิดเสียงปุ่ม
นี่
โปรแกรม Your video is ready โปรแกรมเปิดวิดีโอ
ไม่ได้
ปิด คอนิคหิตสระอาตอบดี ปิด โปรแกรมเปิดวิดีโอ
อ่าลองลองลองแตะแตะค้างนิดนึง
แชร์การสนทนา
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ย้อนกลับปุ่ม
อ่า
Gemini
กดผิดอีก
โปรแกรมเปิดวิดีโอหยุดวิดีโอชั่วคราว ปิดเสียงปุ่ม คอนิคหิตสระอาตอบดี ปิดโปร Your video is ready ฟังปุ่ม
เอ่ อทุกคน
Your video is ready
คืออ่าเดี๋ยวนะ มันต้อง
โปรแกรมเปิดวิดีโอ ปิดเสียงปุ่ม โปรแกรมเปิดวิดีโอ
ลองลองลองเปิดลองเปิดใหม่นะ ติดติด
หยุดวิแชร์ดาวน์โหลดวิดีโอโปรแกรมเปิดวิดีโอ
อ่ะ มันจะมีละ
ปิดเสียงปุ่ม
นะพอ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 เราพอเราพอเรากดเข้าไปปุ๊บมันมันเด้งมาเลยนะ ที่เราต้องปัดให้ไวนะคะทุกคนเพื่อเพื่อที่จะไปหาคำว่าดาวน์โหลดอ่ะลองกดกดโปรแกรมเปิดวิดีโอใหม่
โปรแกรมเปิดวิดีโอ
อ่ะปัดให้ไว
วิดาวน์โหลดวิดีโอปุ่ม
อัดกด ไม่ได้
โปรแกรมเปิดวิดีโอ ปิดเสียง โปรแกรมเปิดวิดีโอ
มันต้องปัดให้ไวนะคะเพื่อที่จะดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่ม
อ่าอ่า
คอนิกหิต
ไม่ได้
ขีปิด โปรแกรมเปิดยูวิดีโอโปรแกรมเปิดวิดีโอ
เอาใหม่ ติดติด
ดาวน์โหลดวิดีโอ โปรแกรมเปิดวิดีโอ
ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่นะคะทุกคน
ปิดเสียงโปรแกรมเปิดวิดีโอ
มันจะเด้งอ่ะ คือมันจะเด้งไงเวลาดาวน์โหลดนะอ่ะลองดูนะ
ดาวน์โหลดวิดีโอ
อ่ะ
โปรแกรมเปิดวิดีโอ ปิดเสียงโปรแกรมเปิดวิดีโอ
เนี่ยมันจะเด้งกลับมาที่เดิมเวลาเวลาดาเวลาปรากฏ เวลาจะกดดาวน์โหลดนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูใหม่นะคะทุกคน
แชร์วิดีโอ ปุ่ม กลับปุ่ม ตัวเลือกเพิ่มเติม ปุ่ม แชร์ ปุ่ม คอนิกหิตสระอาปิดเสียง ปุ่ม โปรแกรมเปิดวิดีโอ
เอามา
แชร์วิดีโอ ปุ่ม ปิดเสียง โปรแกรมเปิดวิดีโอ แชร์วิดีโอ ปุ่ม กลับปุ่ม
ไม่ได้โอเค เอ่ออืม ไม่ได้ เอาใหม่นะคะทุกคนเฮ้ยคือมันคือเวลาเวลากดกดกดตังโปรแกรมโปรแกรมเปิดวิดีโอปุ๊บอะเวลาจะกดดาวน์โหลดอะมันต้องปัดให้ไวนะคะเพื่อเพื่อที่จะ ให้ ให้ให้ดาวน์โหลด
ตัวเลือกเคริกเกอร์บาย
อ่ะลองดูใหม่
ตัวเลือกเพิ่มเติม
แป๊บนึงนะคะ
โคลคบราวซิ่งแชร์คอนคอนิกปิด โปรแกรมเปิดวิดีโอ
อ่ะติด
แชร์วิดาวน์โหลดวิดีโอ ปุ่ม
อ่ะ อ่ะ
โปรแกรมเปิดวิดีโอ
เนี่ยมันมันเด้งมาแล้ว
แชร์วิดีโอ ปุ่ม ดาวน์โหลดวิ
เอ
โปรแกรมเปิดวิดีโอ
ไม่ได้โอเคโอเคโอเค
ยูวิดีโอ โปรแกรมเปิด ปิดเสียง ปุ่ม โปรแกรม หยุดวิดีโอชั่วคราว แชร์วิดีโอ ปุ่ม กลับปุ่ม
เออไม่ได้ค่ะไม่ได้มันเด้งออกอ่ะนะมันเด้งออก มันเข้าไปดาวน์โหลดมาได้เพราะฉะนั้น คือถ้าจะกดดาวน์โหลดอ่ะมันต้องมันต้องปัดให้ไวด้วย ไม่งั้นมันจะเด้งอ่ะแต่ของใครไม่รู้ว่าของใครเวลาเวลาสร้างวิดีโอแล้วมันเด้งหรือเปล่าไม่รู้นะอ่า นะคะแต่ของตั๊กเวลาเวลาปัดน่ะ ต้อง <laughs> มันต้องปัดให้ไว แล้วก็แบบ คือ เอ่อเขาเรียกอะไร มันต้องแบบปัดปัดให้ไวอะค่ะเพื่อที่จะดาวน์โหลด แล้วมันอันนี้ยิ่งใช้แอปด้วยละนะแต่แต่แต่ไม่รู้ว่า ของใครเป็นหรือเปล่า นะคะ ก็ ลองดูแล้วกันนะคะทุกคนเพราะว่า จะกดดาวน์โหลดไม่ได้ดาวน์โหลดไม่ได้แต่แต่ ตอนที่ไปทำของเอ่อ Google Flow Google เอ ไอ Flow นะคะ มันก็ดาวน์โหลดได้ค่ะทุกคน มันดาวน์โหลดได้เฉยเลยนะ แล้วมันไม่เด้งไม่เด้งเหมือนเหมือน Gemini ได้คือคือ Gemini อ่ะ เราไปแตะตรงโปรแกรมเปิดวิดีโอปุ๊บ แล้วเราต้องให้ต้องรีบปัดขวาให้ไวไปหาคำว่าดาวน์โหลดนะ กดยังไงมันก็ไม่ได้อย่างนั้นอ่ะเออตลกดีนะคะ ถ้าก็แล้วแต่คนเอาไปเอาไปเอาไปใช้เอ่อใช้ใช้ช่างกันนะคะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าหากว่าจะทำให้เสียงพูดให้จะสร้างวิดีโอที่ใช้เสียงพูดภาษาไทย ต้องใช้พร้อมเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อ่ะเดี๋ยวเปิดตัวอย่างให้ดูอีกรอบหนึ่ง
กลับวิดีโอ generation กลับปุ่มตู้แชร์ปุ่มคอนคอนนี่ปิดเสียงปุ่ม
แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะเปิดเปิดตัวอย่างให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ
เปิดเสียง
สวัสดีค่ะ
ขายดีไหมคะวันนี้
ก็พอได้ค่ะ แล้วทางคุณล่ะคะ เรื่อยๆค่ะ
แต่คนเยอะดีนะคะ
ใช่ค่ะ อากาศก็ดีด้วย
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทีนี้
ขายดีไหมคะวันนี้
ในระหว่างที่เปิดอยู่นะคะเดี๋ยวจะลองดูนะว่า
ก็พอได้ค่ะแล้วทางคุณล่ะคะเรื่อยๆค่ะ
แต่คนเยอะดีนะคะ
ในระหว่างที่เปิดคลิปอยู่นะเราสามารถดาวน์โหลดได้ไหมอ่ะลองปัดมา
ใช่ค่ะอากาศก็ดีด้วย สวัสดีค่ะ
โปรแกรมเปิดวิดีโอ
ขายดีไหมคะวันนี้
อ่ะติ๊ด
ก็พอได้ค่ะแล้วทางคุณล่ะคะเรื่อยๆ
หยุดวิดีโอแชร์วิดีโอดาวน์โหลดวิดีโอ
อ่ะกด
ค่ะ
แต่คนเยอะดีนะคะ
ใช่ค่ะอากาศก็ดีด้วย
โปรแกรมเปิดวิดีโอเปิดเสียงปุ่ม
มันก็ได้เหมือนเดิมอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ขายดีไหมคะวันนี้
ก็พอได้ค่ะแล้วทาง
โปรแกรมเปิดวิดีโอ
เอาใหม่
คุณล่ะคะเรื่อยๆค่ะ
เอาใหม่ที
แต่คนเยอะดีนะคะ
แชร์วิ
ใช่ค่ะอากาศก็ดีด้วย
ดาวน์โหลดวิ โปรแกรมเปิดวิดีโอ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ขายดีไหมคะวันนี้
ก็พอได้ค่ะแล้วทางคุณล่ะคะเรื่อยๆค่ะ
เออสรุปคือ อันนี้ไม่ได้ นะ
แต่คนเยอะดีนะคะ
เปิดเสียง
โอเค
เสียง
นะคะ มารีวิวข้อนี้นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ สื่อนี้ทำเพื่อเพื่อทำเพื่อเพื่อนๆผู้พิการทางสายตานะคะ สื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆผู้พิการทางสายตา ถ้าใครที่ทำคลิปนี้อยู่แล้วขออภัยด้วยนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ทำคลิปนี้นะคะ ก็ก็แล้วแต่ก็แล้วไปนะคะ แล้วไม่ใช่อะไรหรอกคือ เดี๋ยวจะมาดราม่าทีหลังว่าอ่ะคนอื่นเขาทำเขาทำอยู่แล้ว จะทำซ้ำอะไรทำไม อืม จริงๆอ่ะ เอ่อ จริงๆก็ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่า เวลาคิดคิด อืมมันเราไม่รู้เมื่อไหร่เราไม่รู้ว่าเขาจะทำเขาจะทำไปแล้วหรือเปล่า เมื่อไหร่อย่างไรที่ไหนยังไงนะเพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ทำใครที่ทำไปแล้ว ใครที่ทำสื่อการเรียนการสอนไปแล้วต้องขออภัยด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ก็เอ่อไม่เป็นไรนะนะไม่ไม่ว่ากันคือแล้วก็แล้วไปก็แล้วกันไปนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ทำสื่อการเรียนการสอนนี้ขึ้นมานะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวคราวหน้านะคะ
ย้อน ภาพรวมปุ่ม
อ่านะ
Google Gem ตัวบันทึกเสียงแบบง่าย
เดี๋ยวคราวหน้านะคะ คราวหน้าจะมีการ
หยุดชั่วคราว ปุ่ม สอนิกหิตสระอาเรแล้วปุ่ม
คราวหน้าเราจะสอนการใช้ Google เอ ไอ Flow ในการสร้างวิดีโอนะคะ วิธีการสร้างก็เหมือนกันกับ Gemini เปียบเลยค่ะ แต่ตั้งใช้พร้อมภาษาอังกฤษเท่านั้นค่ะ เออต้องใช้พร้อมภาษาอังกฤษเท่านั้น ใครที่ไม่เก่งนะคะ ก็สามารถใช้พี่ ChatGPT ช่วยได้ค่ะ นะ ใครที่ไม่เก่งในเรื่องพร้อมภาษาอังกฤษ ก็สามารถให้พี่ ChatGPT อ่ะช่วยได้เช่นกันนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กับคลิปการสอนสร้างวิดีโอด้วย Google เอ ไอ Flow นะคะ ไม่รู้จะมีโอกาสเมื่อไหร่นะ อ่ะ ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย
สอนิกหิตสระ
อ่ะ ลืมบอกไปนะคะทุกคน
สอนิกหิตสระอาเรแล้ว ปุ่ม
เครื่องที่ใช้รีวิวนะคะ เป็นเครื่องของอ่า Redmi Note สิบเอ็ด นะคะ Android สิบสาม นะคะ Android สิบสี่ สิบห้า ก็เข้าถึงได้เหมือนกันนะคะ อ่ะ บอกแค่นี้แล้วค่ะ ไปกันแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย
หยุดชั่วคราวสอนิกหิตสระอาเรแล้วปุ่ม